ของแท้วัยรุ่น สิบสี่ สิบห้า สิบหก นี่แบบอย่างที่ดีรู้จักช่วยพ่อแม่ทำมาหากิน ผมขับรถผ่านมาเจอครับ อยู่ที่แยกกิโลแยกกองบินจังหวัดอุบลราชธานี ผมกำลังจะไปภารกิจครับ มาเห็นแบบนี้ผมรู้สึกชื่นใจ ขอให้น้องทั้งสามเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเยาวชนนะครับ ขอให้เป็น ตัวอย่างที่ดีให้กับคนรุ่นใหม่ในสังคม นะครับ รู้จักมาหารายได้เสริมขายนมนะครับผู้ได้ผ่านไปผ่านมากอะอุดหนุนเป็นกำลังใจน้องเด้อเดี๋ยวนะอุดหนุนเนี่ย เฮ้ยสามเสือมาดิได้ไออุดหนุนเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยมาสั่นเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อะไรกันตัวเรียนอยู่ชั้นไหน
เรียนอยู่มสามครับ
โรงเรียนอะไร
มิตรภาพห้าครับ
ฮะ
มิตรภาพห้า
มิตรภาพห้าบ่
ครับผม สมเด็จครับผม
สมเด็จบ่อ๋อนี่หูจักขายของนะเอามานี่ดิไอ้อุดหนุนผู้ละผู้ละร้อย
ครับผม
เอามาเลยผู้ละร้อยเอามาหูจักไอ้บ่
รู้จักอยู่ครับ
ไอ้ซื้อสาธิตตายตำ <laughs> เฮ้ยทำตัวให้ดีนะ
ครับ
อย่าไปสร้างปัญหากับสังคม
ครับ
นะสังคมเขาต้องการเยาวชนคนรุ่นใหม่ ท
ครับ
ี่รู้จักเอ่อทำตัวให้เป็นประโยชน์แบบอย่างเอ้ยยืมตังค์สามร้อย อืม เอ่อตังค์อ่ะ อ่าเอามาสแกนหน่อย เออ พี่ขอเป็นกำลังใจให้น้องทั้งสาม
ครับผม
นี่ครับ
มามาอ่า
เออไปมันง่ายกว่า
สแกน ปั๊บอ่า
เท่าไหร่เนาะ
อ่าสามสามสามร้อยเนาะ
ครับ
อ่าเป็นกำลังใจให้น้องเด้อจำไว้ว่า สังคมมันเปลี่ยนไปโลกมันเปลี่ยนไปเรียนรู้สิ่งดีๆของสังคมจากสื่อโซเชียลอย่าอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องบดียาเสพติดและความรุนแรงเด้อนะพี่จอนี่เป็นกำลังใจให้เด้อ
ครับผม
ไปสู้ๆน้องลาไป
ครับ
เออแน่นอนเว้ยเออยังสินะได้ไปหลุดอุบลยังสินะได้ละ <laughs> นี่แหละมันต้องยังซี่บ่หาบ่แม่นว่าไปใส่ความรุนแรงไปหาทำลายผู้อื่นต้องหูจักทำมาหากินนะครับขอเป็นกำลังใจให้เยาวชนคนไทยทั้งประเทศนะครับเป็นกำลังใจให้คนไทย วัยรุ่นทั้งประเทศเช่นกันนะครับจากใจพี่จอนนี่มือปราบครับผมไปภารกิจบห้าก่อนครับสวัสดีครับ